You, you again.
สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะฮะ วันนี้อยู่กับผม Mysterymidir นะครับ ในเกม Need for Speed No Limit นั่นเองนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะก็เป็นคลิป Special War Event นั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็จะมาบอกค่า Stats PR กับ Buy Up Down นะครับผม แล้วก็จำนวนอะไหล่ที่ต้องใช้ในอีเวนต์ด้วยนั่นเองนะฮะ ซึ่งรถของเราในวันนี้นะครับผม นั่นก็คือ Ferrari SF เก้าสิบ นั่นเองนะครับผม ในอีเวนต์ใหม่นะครับ ที่มีชื่อว่า Lion's Den นั่นเองนะฮะ เราก็มาเริ่มกันที่ใบอัพดาวกันเลยนะครับ เริ่มกันตั้งแต่ สาม ดาวนะครับ ใช้ หกสิบ ใบนะฮะ สี่ ดาวถึง ห้า ดาวนะครับ ใช้เท่ากันนะครับ นั่นก็คือ สี่สิบห้า ใบนะครับ หก ดาวกับ เจ็ด ดาวก็เช่นกันนะครับ ใช้ หกสิบ ใบเท่ากันนะฮะ และสุดท้ายที่ แปด ดาวนะครับ ใช้ แปดสิบห้า ใบนั่นเองนะฮะ ต่อมากับค่า Stat PR นะครับผม ค่า Top Speed นะครับ สูงสุดที่ แปดพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ ค่า Acceleration นะครับ สูงสุดที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง นะครับ และค่าไนโตรนะฮะ สูงสุดที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสิบเจ็ด นั่นเอง สุดท้ายที่ค่า พี อาร์ นะครับ สูงสุดที่ หนึ่งพันหกสิบ นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับผม คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ บาย